ความหมาย ความสำคัญ และประโยชน์ของวิธีการทางประวัติศาสตร์ มีความสำคัญกับเราเพียงใด ทำไมเราต้องเรียนประวัติศาสตร์ที่ผ่านมาแล้วในอดีตแล้วอีกด้วย ความหมายของวิธีการทางประวัติศาสตร์ ประวัติศาสตร์เป็นการศึกษาเรื่องราวหรือกิจกรรมของมนุษย์ในอดีตอย่างมีระบบเพื่อให้ได้เรื่องราวที่ถูกต้อง น่าเชื่อถือ โดยใช้วิธีการที่เรียกว่า วิธีการทางประวัติศาสตร์ ความหมายของวิธีการทางประวัติศาสตร์ วิธีการทางประวัติศาสตร์ หมายถึงวิธีการหรือขั้นตอนต่างๆ ที่ใช้ในการค้นคว้าวิจัยที่เกี่ยวข้องเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ โดยเฉพาะอาศัยหลักฐานที่เป็นลายลักษณ์อักษรเป็นสำคัญ ประกอบกับหลักฐานอื่นๆ เช่น ศิลาจารึก คัมภีร์ใบลานที่จดเรื่องราวณเหตุการณ์อดีตขึ้นมา จดหมายเหตุพงศาวดารที่บันทึกเรื่องราวขึ้น และภาพถ่าย วีดิทัศน์ และเทปที่สามารถบันทึกเรื่องราวณเหตุการณ์นั้นขึ้นมาได้ รวมไปถึงโบราณวัตถุ ความหมายของวิธีการทางประวัติศาสตร์ เพื่อให้สามารถฟื้นฟูอดีตขึ้นมาใหม่ได้อย่างถูกต้อง สมบูรณ์ และน่าเชื่อถือ ความสำคัญของวิธีการทางประวัติศาสตร์ ทำให้เรื่องราว กิจกรรม เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอดีต หรือในประวัติศาสตร์ มีความน่าเชื่อถือ มีความถูกต้อง เป็นความจริง หรือใกล้เคียงความเป็นจริงมากที่สุด เพราะได้มีการศึกษาอย่างเป็นระบบ มีขั้นตอน ความระมัดระวัง รอบคอบ โดยผู้ได้รับการฝึกฝนในระเบียบวิธีการทางประวัติศาสตร์มาดีแล้ว
สำหรับการศึกษาประวัติศาสตร์นั้น
มีปัญหาที่สำคัญ มีความสำคัญอยู่หนึ่งประการก็คือ อดีตที่ฟื้นฟูขึ้นมาหรือจำลองขึ้นมาใหม่นั้น มีความถูกต้อง สมบูรณ์ และน่าเชื่อถือเพียงใด รวมทั้งหลักฐานที่เป็นลายลักษณ์อักษรและไม่เป็นลายลักษณ์อักษรที่นำมาใช้เป็นข้อมูลนั้น มีความสมบูรณ์มากน้อยแค่ไหน เพราะเหตุการณ์ทางประวัติศาสตร์ มีอยู่มากมายมากเกินกว่าที่จะนำมาศึกษาหรือจดจำได้หมด แต่หลักฐานที่ใช้เป็นข้อมูลอาจมีเพียงบางส่วน ดังนั้นวิธีการทางประวัติศาสตร์จะได้นำไปใช้ด้วยความรอบคอบ ระมัดระวัง และเพื่อให้เกิดความน่าเชื่อถือ ประโยชน์ของวิธีการทางประวัติศาสตร์ ประโยชน์ของวิธีการทางประวัติศาสตร์ มีประโยชน์ทั้งต่อการศึกษาประวัติศาสตร์ที่กำหนดเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ที่น่าเชื่อถือ ประโยชน์อีกด้านหนึ่งก็คือผู้ที่ได้รับการฝึกฝน การใช้วิธีการทางประวัติศาสตร์ จะทำให้เป็นผู้รอบคอบ มีการตรวจสอบเรื่องราวเหตุการณ์ต่างๆ ว่ามีความน่าเชื่อถือเพียงใด หรือก่อนที่จะนำข้อมูลของใครมาใช้ ก็จะนำวิธีการทางประวัติศาสตร์ไปตรวจสอบข้อมูลก่อน